ปุ๊กปุ๊กมาเขียนนี่หน่อย
เมษา
ให้เพิ่นทำหน้า
ของลุงจันทร์กับให้คนแต่งให้งามๆไถแบบ
เฮ็ดได้แล้ว
สิ้นสุดเดือนเมษา
แล้วนะ
ปุ๊กมาเขียนอันนี้ไหม
ถามแม่นั่น
แล้วไก่เพิ่นเส้นนะ
แมคโครบ่ครับ
โอ้
เออมามาเขียน
ว่าให้มันขุดเป็นหนอง
พ่อใหญ่ปอกอันนี้เขียนลายมืองาม
เอาไปให้มันขุดเป็นสาเลยล่ะขุดเป็นสาเลย
เพราะถ้ามันถามถ้ามันยาก
งาม
เดี๋ยว
แต่ว่า
เขียนว่าของข่อยกับของเจ้า
มองขุดนั่นมัน
เมษาปี
หินบ่งามคือทางหัวหน้าบ่ลุงจันทร์มันมีดินมันหลายเนาะดิน
มีดินทรายหลาย
หัวหน้ามัน
หินมันก็
ธรรมดาเอาเดือนพฤษภาสาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดำหน้าแต่ละเทื่อนี่มีแต่
บ่ได้เด้อาจารย์สิหาเมษาหาพฤษภานี่คือวานเขาแล้วต้องให้แล้วภายในเมษาหาพฤษภานี่สิวานเขาเลย
เมษา
แม่นหาพฤษภานี่คือวานเขาเลย
เดี๋ยวเอาคือผมเดี๋ยวของอันอนวนกับอันเอาแหลมเนาะแต่ก่อนอันเหลือนั่นบ่เป็นหยังก็ไปเรื่อยๆเขาเอา
เออของ
เอาเผือกกันละว่ายากเขาเพิ่นก็สิให้เพิ่นไปเรื่อยคือกันนะ
เอาของคุณน่าสิบ่เฮ็ดหน้าคือกันบ่กันนะ
เฮ็ดคือกันแต่ว่าเราก็สิได้หน้ามันเขาอยู่ก่อนแต่ว่าผมสิเฮ็ดทั้งสองคนนี่ล่ะเฮ็ดให้แล้วไปดำหน้าอันนั้น
เดี๋ยวดูอาจารย์เกษียณได้หลายอยู่
ครับเอาตัวนี้แล้วมาเฮ็ดอันม่วนนู่น
จัก2 ล้านเลยบ่
บ่ถึง
เจ็ดกับหนา
ล้าน
แล้วของหนักกว่า
อาจารย์นะ
เพิ่นก็สิบ่ต้องไปเขาไปถาม
บ้านอันนี้ บ้านอันนี้พิษได้หลายหัวบัดยังต่อมันน้องเมืองหน่อยว่าได้2 ล้านคือสิได้หลายแต่ว่าสิ
บ่หยัง
บ่ได้ขายแล้ว
อ๋อคุณน่าว่าบ่เป็นหยัง
นอกจากว่าเราสิลาออกจากออมทรัพย์มันสิได้
บ่ โอ้
บ่ก็บ่ได้
64เนาะ
ปีต่อไปก็บ่ได้
64
ปันผลแน่ เอาไว้มีแล้วอยู่หันมันหลานโอยแล้ว
ออมทรัพย์ไป
จะเอาออมทรัพย์คู่
อาจารย์ครับ
มันอย่าง
อันแค่นั้นละ
เส้นคือ
โอ้ยมันก็ขยายครับปวดไป <laughs> วิ่ง สายตาผมพอท่านมีแว่นไปวัด
อยู่ในเอาเป็น เมษาเนาะ
ครับ ช่วงของอีนวลกับของผม
ช่วงเฮ็ดนาบ่
สองคนเนาะ
ครับ
ไปนอนคุยกันนะ
เพราะว่ามันสิเฮ็ดนาเดือนพฤษภา
เพราะว่าน้านวลก็ใส่ที่คุณน้าแหลมเฮ็ดนาแม่นบ่
ก็จกขึ้นมาฮอดหนองสานี่แหละ ซุมบนในดอนนี่ก็เอาไว้
เออ บ่เป็นหยัง
คือในดอนก็เอาไว้ มันเป็นป่าดู่ป่าหยังนะ
ป่าดู่เจ้าก็เอาไว้เลย
ก็
แต่ว่าถ้ามันต้นใหญ่นั่นผมก็เว้นให้เด้อ แต่ว่าต้นน้อยนี่
ต้นน้อยก็เข้าใจกัน
มัน
เข้าใจกัน
มันเอาบ่ได้
เข้าใจกันต้นน้อยมีปัญหา
มันเอาบ่ได้ คนออกนะ ต้นน้อยนะ แต่ต้นใหญ่แบบคือจังซี่ม้วนจังซี่มันต้องเอาไว้
ในป่าก็ต้องขอไว้นะ
เดี๋ยวถ้าเอาจัง
ป่ามันของลุงจานดอกป่า
จังซี่เนาะอาจารย์เนาะ ถ้าอาจารย์สิไปเอาหินไปเอาดิน ให้อาจารย์บอกก่อน บอกเจ้า บอก
บอกแน่
ให้บอก เออ ให้บอกก่อนว่า
ว่าสิไป
สิไปเอามื้อนั้นมื้อนี้
ไปเบิ่งนำ
ผมไปต่อเทื่อนี่ผมสิต้องหาเอาเผือกโลดนะ
ก็สินั่นละ บัดนี้ต่อไปนี้นะ ถ้าสิไปเอานาหนูนั่นก็ต้องให้หนูฮู้นำ เพราะว่าหนูสิได้ไปบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ต้นนี้บ่ให้เอาลงจังซี่นะ
คันมันต้นน้อย มันก็ต้อง เพิ่นก็